ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับก่อนที่จะถึงพิธีอันสำคัญยิ่ง ซึ่งวันนี้ทางเจ้าภาพได้รับเกียรติจากท่านสิทธิกร คงยศสมาชิกวุฒิสภา จังหวัดนครพนมให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลฌาปนกิจศพคุณย่าดอนอุดมกันในวันนี้กระผมนายเกษมสันต์ สอนโพ ได้รับมอบหมายจากเจ้าภาพให้ทำหน้าที่พิธีกรในวันนี้ขออนุญาต นำเรียนประวัติโดยสังเขปของคุณย่าดอนอุดมกันดังนี้ นางดอนอุดมกัน เป็นบุตรของคุณพ่อสอนและคุณแม่คุยพาโสม เกิดเมื่อวันที่ 1 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2475 ณ บ้านเลขที่ 75 หมู่ที่ 10 ตำบลบ้านแพง อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันทั้งหมด 3 คน ดังนี้ 1. คุณย่าดอนอุดมกันผู้วายชน 2. คุณยายจรพาโสม ปัจจุบันอยู่ที่บ้านนาเข 3. คุณตาพรพาโสม เสียชีวิตแล้ว ประวัติด้านการศึกษา นางดอนอุดมกันสำเร็จการศึกษาระดับชั้นป .4 ที่โรงเรียนบ้านแพงวิทยา ในด้านครอบครัวสมรสกับนายลีอุดมกัน มีบุตรธิดาร่วมกัน3 คน ดังนี้ 1. นายชวนอุดมกันเสียชีวิตแล้ว 2. นายสงวนอุดมกันเสียชีวิตแล้ว 3. นายสงัดอุดมกันเสียชีวิตแล้ว ในด้านครอบครัว คุณย่าดอนหรือนางดอนอุดมกันได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะที่เป็นภรรยาที่ดี เป็นแม่ที่ดีของลูกๆให้ความห่วงใยในบุตรธิดาตลอดมา ในส่วนของเกียรติประวัติและความภาคภูมิใจของคุณยาย คุณยายเป็นผู้ที่มีความสามารถในงานศิลปะด้านการจักสานต่างๆ เช่นตะกร้า และก็มีความสามารถในการทำพานบายสี ขันหมากเบงต่างๆเหล่านี้เป็นต้น ประวัติการเจ็บป่วยและการเสียชีวิต คุณย่าดอนอุดมการได้เสียชีวิตด้วย โรคชราในวัย 93 ปี เมื่อวันที่ 13 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2568 สิริอายุได้ 93 ปี 93 ปีที่ยายฟันฝ่า บากบั่นมามากมายสุดไขขาน ประวัติยายกลายเป็นเช่นตำนาน ที่เล่าขานสืบทอดตลอดไป ยายเป็นศูนย์รวมใจให้ลูกหลาน ยามมีงานต่างมุ่งมาขออาศัย ยามมีทุกโศกเศร้ายายเข้าใจ ให้อภัยไม่ถือโทษโกรธเคืองกัน ยายจึงเป็นเช่นร่มโพธิ์ใสแก้ว งามวาวแววประทับใจในความฝัน ลูกหลานรักห่วงหาอาลัยกัน รักผูกพันยายอยู่มิรู้ขาย มาบัดนี้ยายล่วงลับดับขันแล้ว ไร้วี่แววหลานไม่รู้ยายอยู่ไหน เห็นเพียงร่างที่รอเข้าเตาเผาไฟ ส่วนตัวจริงยายไปอยู่ไหนกัน ยิ่งคิดไปใจหายอาลัยรัก สุดจะหักห้ามใจไม่โศกสัน เพราะไม่อาจช่วยยายฟื้นคืนชีวัน ปรับทุกข์กันสุดจะฝืนเกลื่อนน้ำตา จึงก้มกราบประนมกรวิงวอนฟ้า เทพเทวาบนสวรรค์แดนหันษา โปรดมารับยายดอนกลับเทวา เป็นนางฟ้าเสวยสุขให้แสนนาน ลูกหลานอยู่ข้างหลังขอตั้งจิต น้อมอุทิศกุศลไปให้ไพศาล ถึงคุณยายผู้จากไปให้สำราญ แสนเบิกบานเปี่ยมสุข ทุกคืนวัน ด้วยรักและอาลัยยิ่งจากหลานหลาน การจากไปของคุณย่าดอนอุดมกันในครั้งนี้ยังความเศร้าโศกเสียใจให้แก่ลูกหลานญาติมิตรเป็นอย่างยิ่ง เป็นความสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักยิ่งของครอบครัว อกุศลกรรมใดที่เป็นกรรมไม่ดีที่คุณย่าดอนอุดมกันได้ล่วงเกินท่านทั้งหลายเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ทั้งต่อหน้าและลับหลังทั้งเจตนาและไม่เจตนาขอท่านทั้งหลายได้โปรดอโหสิกรรมนั้นแก่คุณย่าดอนอุดมกันด้วยเทอญ กุศลกรรมใดที่เป็นคุณงามความดีที่คุณย่าดอนอุดมกันได้ทำไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ตลอดถึงบุญกุศลที่ลูกหลานญาติมิตรได้ร่วมจิตบำเพ็ญทักษิณานุปทานอุทิศให้ในการครั้งนี้จงเป็นภาระปัจจัยส่งผลให้คุณย่าดอนอุดมกันได้ไปสถิตเสวยอุดมสุขในทิพยวิมานสุคติสถานสัมปรายภพเบื้องหน้าโน้นเถิด ในวาระสุดท้ายนี้กระผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ร่วมอธิษฐานจิตเพื่ออุทิศส่วนกุศล ส่งดวงวิญญาณของคุณย่าดอนอุดมกันให้ไปสู่สุคติสัมปรายภพสวรรค์ด้วยการยืนไว้อาลัยครู่หนึ่งเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ขอบคุณครับเชิญนั่งครับ พฤษภกาสรอีกกุญชรอันปรดปรงโททนเสน่ห์คงสำคัญหมายในกายมีนรชาติวางวายมลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกาบัดนี้ได้เวลาอันสมควรของพิธีฌาปนกิจศพ คุณย่าดอนอุดมกันในวันนี้กระผมขอเรียนเชิญท่านสิทธิกรพงษ์ยศสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดนครพนมประธานฝ่ายฆราวาสได้กรุณาทอดผ้าไตรบังสุกุลและประกอบพิธีฌาปนกิจศพขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ขอกราบนิมนต์พระอาจารย์อุทิศเอกวันโนเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลและเป็นประธานวางดอกไม้จันทร์กราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ